มนต์สิเนหา ภาษาปริวรรต พัตตะเวินเปิ้นอยู่ในใจ๋ หลายรอบเข้าลึก มานึกลงหลาย ลักเมาเมื่อใด สงสัยแต่เจ้า เขียนยังอ่านยังมากางเก๊าเงา ข้าวสี่บทเดาดำทิศ ก็ยังตันหันป้ออุ๊ยใก้ชิด เบี่ยงบิดกำอู้แบบใด 2400 ถอยยุคสมัย ยังปอหันไฟข้าวเกลือกำอู้ สาวหนุ่มเจอกั๋นหวานปันอ่อยสู้ จีบกั๋นพันตู้ลึกลัก หลับเจ๊าหลับขวายก่อนงายมาตัก สลักส่งถ้อยกำคม เขียนปริวรรตจัดแบบเหมาะสม บ่ค่อยนิยมสืบต่อมาสร้าง บ่าเดี่ยวสมัยเอาไว้ขึ้นห้าง มีคนก๋างวางว่าน้อย ส่วนใหญ่ดัดแป๋งแต่งบ่เต๋มร้อย ย้อยมาสู่กำสำเนียง สังพ่องตี้ตื้น จื้นจอบในเสียง ก็คงเหลือเปียงเอี่ยงแบบเก๊าเงา เมื่อนานก๋างกาภาษาจึมเข้า ย่อมสูญสันเล่าแต่ตัก เฮามาจ้วยกั๋นขันอนุรักษ์ แบบปริวรรตได้ดูเน่อ บอกมาเสนอหากเจ๋อสนอง เป๋นสินทรัพย์คงไว้สืบไปเน่อนายเอ๋ย